มีอันนั้นดินนุ่มๆอยู่เนี่ย คันมันแข็งหลายมันก็ ฮากมันบ่ไป แห้งได้ค่ะ เรากินไม่ทันเราก็ตากแห้งได้นะคะ เหลืออีกสามหลุม เอาไว้ก่อน เดี๋ยวแม่จะขุดนั่นแล้ว เอา จับกล้องไว้ วางไว้ กะจับจังซี่นี่ จับจังซี่นะ แล้วปลูกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย ปลูกละ ปลูกแล้วเรียบร้อยค่ะ ยังอยู่ ปีเดี๋ยวจะขุดเองดอก เดี๋ยวก็หมด พริกปี หลานปลูกซอย เอา พูนแล่นไปหากัน เห่ากัน อันบ่แม่นหยังเด้อ บ่มีผู้ใดไล่เด้อ เพิ่นไล่กันเองพูน ยำ ยังอีกสามหลุมก็จะแล้วค่ะ อีกสามหลุม ปลูกอยู่กับหลานค่ะ เฮ็ดกับหลาน เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่า ชีวิต ยังอีกสามหลุมก็จะแล้วค่ะ อีกสามหลุม ปลูกอยู่กับหลานค่ะ เฮ็ดกับหลาน เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่า ชีวิต เหลืออีกสามหลุม เอาไว้ก่อน เดี๋ยวแม่จะขุดนั่นแล้ว เอา จับกล้องไว้ วางไว้ กะจับจังซี่นี่ จับจังซี่นะ แห้งได้ค่ะ เรากินไม่ทันเราก็ตากแห้งได้นะคะ ยังหลุมปลูก ขุดเป็นหลุมออก เอาต้นมะเขือออกค่ะ ค่ะ พริกปี โอ้ พริกปี พูนแล่นไปหากัน เห่ากัน อันบ่แม่นหยังเด้อ บ่มีผู้ใดไล่เด้อ เพิ่นไล่กันเองพูน ยำเหลือ เอาไว้แถวนั้น ยังหลายอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่ พริกก็กำลังกล้าอีกค่ะ พี่น้องคะ กำลังกล้าอีก แห้งได้ค่ะ เรากินไม่ทันเราก็ตากแห้งได้นะคะ อีกจักหลุมจังสิได้ สามหลุม อีกสามหลุมขุดหม่องนี้กับหม่องหัน หม่องหันกะเบิด ยังอีกสามหลุม เหลืออีกสามหลุม เอาไว้ก่อน เดี๋ยวแม่จะขุดนั่นแล้ว เอา จับกล้องไว้ วางไว้ กะจับจังซี่นี่ จับจังซี่นะ เบี้ยพริกมาปลูกมายาย หลานเฮ็ดซอย อย่าขวดลงอันจำหลาย ยังอีกสามหลุมก็จะแล้วค่ะ อีกสามหลุม ปลูกอยู่กับหลานค่ะ เฮ็ดกับหลาน เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่า ชีวิตเหลือ เอาไว้แถวนั้น ยังหลายอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่ พริกก็กำลังกาอีกค่ะ พี่น้องคะกำลังกาอีก ยังอีกสามหลุมก็จะแล้วค่ะ อีกสามหลุม ปลูกอยู่กับหลานค่ะเฮ็ดกับหลาน เขาหัวเขาสวนคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะเขาหัวเขาสวนคือเก่าชีวิตโอ้ยพี่น้องไล่กันบัดหมาคนเห็นหมูคนอยู่พุกอีกจักหลุมจังสิได้สามหลุม อีกสามหลุมขุดหมองนี้กับหมองหันหมองหันกะเบิดยังอีกสามหลุม ปีเดี๋ยวจะขุดเองดอก เดี๋ยวก็เบิดพริกปีร้านปลูกซอย เอาย่างหลุม ปลูกขุดเป็นหลุมออก เอาต้นมะเขือออกค่ะเหลืออีกสามหลุม เอาไว้ก่อน เดี๋ยวแม่จะขุดนั่นแล้ว เอาจับกล่องไว้ว่างไว้กระจับจังสีนี่จับจังสีนะนี่ค่ะพริกปี โอ้พริกปีวิธีปลูกพริกนะคะปลูกแล้วล่ะยังเห็นบ่เดี๋ยวยังคุณแล้วปลูกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยปลูกละปลูกแล้วเรียบร้อยค่ะยังอยู่เหลือเอาใบแถวนั้นยังหลายอยู่พี่น้องยังหลายอยู่พริกก็กำลังกาอีกค่ะ พี่น้องคะกำลังกาอีกมันมีอันนั้นดินหนุ่มๆอยู่เนี่ยคันมันแข็งหลายมันก็หากมันบ่ไปนี่ค่ะพริกปี โอ้พริกปี <laughs> แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะแต่ละมือแต่ละเว้นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเขาก็แก๊กน้ำหัวน้ำสวนค่ะ มีเวลาก็คือเขาสวนค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เขามาค่ะพริกปี โอ้พริกปีวิธีปลูกพริกนะคะปลูกแล้วล่ะยังเห็นบ่เดี๋ยวยังคุณกำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ปลูกไว้พี่น้องคะต้นมะเขือ <laughs> แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะแต่ละมือแต่ละเว้นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเขาก็แก๊กน้ำหัวน้ำสวนค่ะ มีเวลาก็คือเขาสวนค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เขามาพูดแล่นไปหากันเฮากัน อันบ่แม่นหยังเด้อบ่มีผู้ใดไล่เด้อเพิ่นไล่กันเองพูนยำแล้วปลูกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยปลูกละปลูกแล้วเรียบร้อยค่ะยังอยู่วิธีปลูกพริกนะคะ ปลูกแล้วล่ะ ยังเห็นบ่ เดี๋ยวยังคุณกำลังคืมฟ้าคืมฝนก็ปลูกไว้พี่น้องคะ ต้นมะเขืออีกจักหลุมจังสิได้สามหลุม อีกสามหลุมขุดหมองนี้กับหมองหันหมองหันกะเบิด ยังอีกสามหลุม นะคะ ขอบคุณ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะเบิดละปลาเขา นะคะพริกปีค่ะพริกปี ปลูกพริกปี พริกปียังอีกสามหลุมก็จะแล้วค่ะอีกสามหลุม ปลูกอยู่กับหลานค่ะเฮ็ดกับหลาน เขาหัวเขาสวนคือเก่าเลยพี่น้องค่ะเขาหัวเขาสวนคือเก่า ชีวิตปลูกมาแถวนะพี่น้องค่ะ ปลูกมาแถวนะ หยุดหมาเล่นพาเขาบานโอ้ยนอกผุนเล่นปลาเขาพาเขา โอ้ค่ะบ่ห่อนค่ะขันบ่ห่อนบ่เอาแล้วพี่พ่อนกับเขามาในสวน เขามาในสวนขอบคุณในการรับชมเด้อฝากเบิ่งถ่ายคลิปน้ำเด้อถ้ามีอันผู้สนับสนุนขอบคุณโอ้ยพี่น้อง ไล่กันบันหมา คนเห็นหมูคนอยู่ผู้ค่ะพริกปีโอ้ พริกปี เอาต้นมะเขือออกแถวเนี้ย แถวนี้ ปลูกพริก ปลูกพริกตาปลูกมาแถวนะพี่น้องคะ ปลูกมาแถวนะ หยุดหมาเล่นพาเขาบานโอ้ยนอกผุนเล่นปลาเขาพาเขา เหลือ เอาใบแถวนั้น ยังหลายอยู่พี่น้องยังหลายอยู่ พริกก็กำลังกาอีกค่ะพี่น้องคะกำลังกาอีก ค่ะพริกปีโอ้ พริกปี ปลูกพริกปลูกพริก อันนี้พริกปี เบี้ยพริกมาปลูกมายาย ร้านเห็ดซอย จะขวดลงอันจำหลาย เอาต้นมะเขือออกแถวเนี้ย แถวนี้ ปลูกพริก ปลูกพริกตาแล้วปลูกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยปลูกละ ปลูกแล้วเรียบร้อยค่ะย่างอยู่วิธีปลูกพริกนะคะ ปลูกแล้วล่ะ ยังเห็นบ่ เดี๋ยวยังคุณ อีกจักหลุมจังสิได้สามหลุม อีกสามหลุมขุดหมองนี้กับหมองหันหมองหันกะเบิด ยังอีกสามหลุม นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วปลูกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยปลูกละ ปลูกแล้วเรียบร้อยค่ะย่างอยู่แล้วปลูกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยปลูกละ ปลูกแล้วเรียบร้อยค่ะย่างอยู่กำลังคืมฟ้าคืมฝนก็ปลูกไว้พี่น้องค่ะ ต้นมะเขืออีกจักหลุมจังสิได้สามหลุม อีกสามหลุมขุดหมองนี้กับหมองหันหมองหันกะเบิด ยังอีกสามหลุม เหลืออีกสามหลุม เอาไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จะขุดนั่นแล้วเอา จับกล่องไว้ ว่างไว้ กระจับจังสีนี่จับจังสีนะเหลือ เอาไว้แถวนั้น ยังหลายอยู่พี่น้องยังหลายอยู่ พริกก็กำลังกาอีกค่ะ พี่น้องคะกำลังกาอีก เอาต้นมะเขือออกแถวเนี้ย แถวนี้ ปลูกพริก ปลูกพริกตา เบี้ยพริกมาปลูกมายาย ร้านเห็ดซอย อย่าขวดลงอันจำหลาย ยังอีกสามหลุมก็จะแล้วค่ะอีกสามหลุม ปลูกอยู่กับหลานค่ะเฮ็ดกับหลาน เขาหัวเขาสวนคือเก่าแหละพี่น้องค่ะเขาหัวเขาสวนคือเก่า